สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำขนมหวานค่ะ สไตล์อิตาเลียนค่ะ นั่นคือทีรามิสุค่ะ ใครๆก็คงน่าจะเคยได้ยินเนาะ ทีรามิสุค่ะ เป็นขนมหวานนะคะที่ประกอบด้วย Lady Finger ค่ะ แล้วก็ความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ความเบาหวานของ Mascarpone ชีสค่ะ อยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของทีรามิสุนะคะ ประกอบด้วย Lady Finger ค่ะ Mascarpone ชีส วิปปิ้งครีม น้ำเปล่า เหล้ารัม ผงกาแฟ และน้ำตาลไอซิ่งค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำทีรามิสุกันเลยนะคะ ทีรามิสุสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรง่าย ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องตีอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไข่เนาะ สูตรนี้นะคะ นุ่นจะเริ่มจากน้ำค่ะนะ อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ เราจะทำกาแฟก่อน ก็คือน้ำร้อนค่ะ แล้วก็ใส่ ผงกาแฟลงไปเลย ใครชอบเข้มก็ใส่เยอะ ใครชอบอ่อนๆก็ใส่น้อยอะค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าทีรามิสุเนี่ยมันขึ้นชื่อของ ความเข้มข้นของกาแฟอยู่แล้วนะคะ ก็ อาจจะต้องเข้มข้นนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบความเข้มข้นมากๆก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้นุ่นจะพักไว้ก่อนนะคะ พักให้อุ่นๆ เกือบเย็นเลยนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาทำตัว ครีมทีรามิสุกันนะคะ เริ่มจากค่ะ อันนี้คือมัสคาโบเน่ชีสนะคะ อันนี้คือเอามาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะนิ่มๆอย่างนี้แต่ไม่เหลวนะคะ ก็คือ นิ่มๆ ก็ ก่อนทำนะคะ นุ่นได้ตีวิปปิ้งครีมไว้แล้ว วิปปิ้งครีมตีกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ตั้งยอดก็คือตั้งยอดอ่อนๆนะคะ พอแค่ตั้งยอดพอนะคะ ไม่ต้องถึงกับยอดแข็งที่แบบเราเอาไปบีบหน้าคัพเค้กพวกนี้ค่ะ โอเค อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาเริ่มกันเลย เราจะตีตัวนี้นะคะ แค่พอแตกตัวนิดเดียว แล้วก็ใส่เหล้ารัมค่ะ อันนี้วันนี้นะคะนุ่นใช้เหล้ารัมใครจะใช้เหล้ากาแฟก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ใช้เป็นกลิ่นรัมแทนก็ได้ค่ะ ใส่ไม่ต้องหมดนะคะ ใส่ลงไปแค่นิดเดียวก่อน เพราะว่าถ้าใส่หมดเนี่ยมันจะตีไม่เข้ากัน จะทำให้ ตัวชีสของเราอะค่ะ แตกตัว แค่แบบ ตีพอแค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปอีกนิดนึง เราจะเหลือไว้นะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกาแฟ โอเค แล้วก็ ตีให้เข้ากันค่ะ อย่าตีนานนะคะ ตีนานปุ๊บเนี่ยชีสแตกตัวทันทีเลย ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องตีนานนะคะ แค่พอเข้ากัน โอเค พอเข้ากันแล้วอย่างนี้นะคะ เราจะมาใส่ วิปปิ้งครีม อันนี้นะคะ เราก็จะเอา วิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปผสม ค่อยๆใส่ทีละนิดนะ ก็คือปรับสภาพให้เขาเข้ากันก่อนรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ก่อน ใช้วิธีการตะล่อมเอานะคะ บางสูตรนะคะ เขาจะเอาไข่กับน้ำตาลนะคะ ไปตีบนอ่างน้ำร้อน ก็คืออันนั้นก็คือก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องตีไข่ให้ขึ้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอรสชาติที่ออกมาก็ใกล้เคียงกันค่ะ ไม่ต่างกันมาก โอเค พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนที่2 แบ่งประมาณ3รอบค่ะ ทีรามิสุนะคะ ตัวความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือกลิ่นกาแฟ แล้วก็ความนุ่มแล้วก็ความหอมของตัวครีมทีรามิสุค่ะ ถ้าใครแบบ ไปร้านเบเกอรี่แบบที่ดังๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีเมนูนี้น่าจะเคยได้ลองกัน โอเค รอบสุดท้ายจะสังเกตว่าครีมเขาจะแบบเบาๆ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะผสมจนเข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาประกอบร่างกัน ตอนนี้นะคะ ตัวครีมเราก็เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราจะมาประกอบร่างกันค่ะ ก็คือกาแฟที่เราผสมไว้แล้วก็ทิ้งไว้จนอุ่นนะคะ เราจะใส่เหล้ารัมค่ะ เราจะไม่ใส่ตอนร้อนๆ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะระเหยนะคะ ทำให้กลิ่นของเหล้ารัมอะค่ะจะหายไป แล้วก็ ใส่ตอนที่เขาเย็นแล้วก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะมาประกอบกัน ซึ่ง ตัวหลักของทีรามิสุอะค่ะ ก็คือ Lady Finger นั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือเขาจะกรอบๆอะค่ะ พอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะนิ่มๆ น่าจะเคยเห็นกันเนาะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ที่เขานำเข้าพวกของต่างประเทศอะค่ะ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ใช้เนื้อเค้กได้ค่ะ เป็นเนื้อเค้กแบบสปองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หั่นแล้วก็มาวางได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื้อข้างในค่ะเป็นเนื้อสปองแต่ข้างนอกจะกรอบแค่นั้นเอง เราจะมาประกอบกันค่ะวันนี้นะคะ นุ่นใช้พิมพ์ครึ่งปอนด์ ในการทำนะคะ เป็นพิมพ์ถอดก้นได้อย่างนี้ นะคะ นุ่นก็รองด้วยกระดาษรองอบค่ะ หรือใครจะใช้กระดาษไขก็ได้ ใครจะตักใส่ถ้วยก็ได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ โอเค เราจะเริ่มจาก step เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ Lady Finger ชุบกาแฟเรียง แล้วก็ครีมทีรามิสุ แล้วก็ Lady Finger ชุบกาแฟเรียงทีรามิสุ สลับอย่างนี้ไป พิมพ์ใครสูงก็ใส่เยอะ พิมพ์ใครเตี้ยก็ใส่น้อยนะคะ โอเค เริ่มจาก ชุบเอา Lady Finger นะคะ ชุบเข้าลงไปในกาแฟ อย่าจุ่มนาน เพราะว่าเขาดูดเร็วมากแล้วเขาจะเปื่อยนะคะ จุ่มแล้วก็ ขึ้นมาเลยอย่างนี้นะคะ แค่นี้ก็ หนักแล้วนะเนี่ย แล้วก็เรียงค่ะวาง ใครชอบมากก็จะอัดแน่นเต็มๆเลยก็ได้ หรือ ใครแบบ ถ้ามันจะเยอะไปก็แค่พอเป็นพื้นเฉยๆนะคะ โอเค นุ่นเอาประมาณนี้แล้วกัน นี่หักครึ่ง โอเค แล้วเราก็จะตักครีมทีรามิสุที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ โปะลงไป ให้เขาลงไปตรงช่องว่างด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตัดออกมาเนี่ยมันจะเป็น รูโหว่ๆแล้วแบบมันจะล้ม มันจะตั้งไม่เป็นทรงนะคะ ถ้าใครจะตัดออกมาแบบนี้นะคะ นุ่นแนะนำให้ตีวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดแข็งหน่อย เพราะว่า ตัวครีมทีรามิสุอะค่ะ เขาจะอยู่ทรงได้ด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ หรือถ้าใครอยากได้แบบ กลัวว่าวิปปิ้งครีมจะเอาไม่อยู่ก็ใส่เจลาตินก็ได้ แต่เจลาตินก็ไม่ค่อยช่วยอะไรมากนะคะ เหมือนกับตัว Mascarpone อะค่ะ เขาไม่ค่อยจะอยู่ทรงเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้ตีวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดดีกว่า โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยๆ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ เอา Lady Finger นะคะ จุ่มกาแฟ ก็มาเรียง ถ้าใครใช้ตัวเนื้อเค้กอะค่ะ ก็เอาเนื้อเค้กอะค่ะวางแล้วก็เอาแปรงอะค่ะ จุ่มกาแฟแล้วก็ ทาไปเรื่อยๆให้แบบกาแฟซึมเข้าไปในเนื้อเค้กนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้นุ่นเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ นุ่นก็จะโปะข้างบนลงไปเลย โอเค แล้วเราก็ปาดให้เรียบๆหน่อย แต่ไม่ต้องถึงกับเรียบมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโรยผงโกโก้ตกแต่งข้างบนอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะเอาไปแช่เย็นนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ หรือให้ตัวครีมของเราค่ะ เซตตัวนะคะ เดี๋ยวตัวครีมเซตแล้วเราออกมาตัดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวทีรามิสุของเราก็เซตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาเอาออกจากพิมพ์กันนะคะ ก็ใครจะกดออกมาเลยก็ได้ หรือใครใส่ถ้วยก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ ก็โรยผงโกโก้แล้วก็จัดเสิร์ฟแบบนั้นเลย แต่วันนี้นุ่นใส่พิมพ์แบบนี้ค่ะ นุ่นก็จะเอาออกมาจากพิมพ์เนาะ นุ่นจะเอามีดนะคะ ก็คือกรีดข้างๆก่อน แล้วก็นุ่นจะโรยผงโกโก้นะคะลงไป ใครมีตัวที่เป็นตัวโรยที่มันเป็นลายอะค่ะ ก็มาใช้ก็ได้นะคะ โรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาเอาออกกัน ถ้าใครใช้พิมพ์ถอดก้นนะคะ ก็กดออกมา ถ้าใครใส่ Lady Finger แบบว่าติดข้างๆค่ะ เวลาถอดออกมามันก็จะเห็น โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับทีรามิสุนะคะ แบบง่ายเนาะ แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลยค่ะ แล้วก็ง่ายด้วยไม่ต้องใช้เตาอบเนาะ ใครที่ชอบรสกาแฟชอบความนุ่มความเบาของ Mascarpone นะคะ สามารถลองทำได้นะคะ เข้าไปดูสูตรค่ะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย foodtravel.tv วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย